เหยียบเบ็ดแล้วนะ
เอาเรือมาได้ปะเรือเดี๋ยวก่อนไม่ต้องนะเผื่อมันเข้าอาจจะเข้านี่ก็ได้
เขาหน้านี้แหละ
นะ
โอ้โห
ไม่เดี๋ยวถ้าลงได้ได้เอาเอาเนี่ยขึ้นเลยขอเนี่ยเข้าแล้ว
เข้าง่ายจริง พี่แมนพานี่
ภาคไม่เป็นวะเฮ้ย
มาแล้วครับมาแล้ว
ใหญ่ ใหญ่เนี่ยตัวนี้ใหญ่
ใหญ่เว้ย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ดังเทือกเลยอะ
เฮ้ยไม่ไม่เท่าไรเว้ยรุ่นรุ่นเกี่ยวใน
ยอมง่าย
เชือกขาดเลย
บังให้ไง
ผ่านเบ็ดมาคัน
โอ้ยเกี่ยวเนื้อตวง เกี่ยวปากตวง
พี่รู้
แน่นอนนะ
สี่โลใช่สี่โลห้าโล
ได้ไหม ไอ้เหี้ยไอ้ตัวนั้นไม่ขึ้นง่ายเลย
เบ็ดมันสู้ไม่ได้อะ
โอ้โห ตัวนี้เกี่ยวไม่นั่นด้วยอะ
เบ็ดมันสู้ไม่ได้
เกี่ยวไม่ตายด้วยอะ
อืม
เหี้ยเท่
เดี๋ยวเทพต้องกินพอกลับมาจากที่นู่นอ่ะ
มันเป็นอย่างนี้อยู่
มันเป็นอย่างนี้ทุกรอบ พอไปตั้งร้านกลับมาแล้วมันต้องกิน
อืมปากเหนียวชิบหาย ปล่อยนะ
ลองเบ็ดนะ
ปล่อยนะ ปล่อยเลยปะพอได้ไหมตั้มเอากลับบ้านก่อนนะ พูดจริงไหมนะ
เปลี่ยนเหยื่ออยู่แล้วนะ
อะเชือกเชือกเชือกฮะ
เอาดิมึงเอาปลาไปดิ เบ็ดทิ้งไว้นี่นะ
ฮะ
เบ็ดทิ้งไว้นี่ ได้